สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Race Shop นะคะ รีวิวสินค้านะคะอยู่กับรถ Mercedes Benz W176 นะคะ ลูกค้าได้นำรถเข้ามาอัปเกรดตัว Keyless Push Start กับที่ร้านนะคะ การใช้งานของระบบ Keyless นะคะ เวลาเราเดินถือตัวรีโมทเข้าใกล้ตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะทำการคลายล็อกให้เองอัตโนมัตินะคะ สังเกตจากไฟเลี้ยวกระพริบเตือนนะคะ ก็จะทำการคลายล็อกทุกประตูเลยนะคะตอนนี้ แล้วก็เวลาเดินออกห่างจากตัวรถนะคะ ตัวรถจะทำการล็อกเองอัตโนมัตินะคะ ตอนนี้รถก็ทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบของเรานะคะยังสามารถกดสั่งสตาร์ทรถผ่านตัวรีโมทได้นะคะ สามารถกดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านตัวรีโมทของเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาดูข้างในรถกันนะคะ เดิมตัวนี้นะคะจะเป็นกุญแจแบบน้ำเต้าเสียบสตาร์ทนะคะ ก็ทำการติดตั้งเป็นปุ่มสตาร์ทแทนค่ะ การใช้งานของปุ่มก็โดยทั่วไปเลยนะคะทำการเหยียบเบรกแล้วก็กดที่ปุ่มนะคะ จะเป็นการสตาร์ทแล้วก็ดับเครื่องยนต์ค่ะ การใช้งานของระบบนี้นะคะค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ได้รีโมทเป็นรีโมทเบนซ์รุ่นใหม่เลยนะคะ ขณะที่รถทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ ตัวรีโมทก็ยังใช้งานได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ ปลดล็อกกดคลายล็อกนะคะ ลูกค้านะคะ อยากสตาร์ทเครื่องไว้นะคะ แล้วก็ออกไปทำธุระส่วนตัวข้างนอกนะคะ ก็สามารถสตาร์ทเครื่องแล้วก็ปลดล็อกออกไปทำธุระส่วนตัวข้างนอกได้เลยนะคะ ท่านไหนนะคะ สนใจติดตั้งระบบ Keyless Push Start นะคะ หรือว่าอัปเกรดตัว Keyless Push Start นะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามร้าน Make Race Shop ได้นะคะ เข้ามาปรึกษาได้ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ